สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทีน่าก็จะมาเล่นสไลม์กันนะคะ นี่คือสไลม์ของทีน่านะคะ สีฟ้าทะเลนะคะทุกคน นี่ยืดมากเลยค่ะ ทุกคนนะ